เฮ้ยข้างล่างปลาหมึก ปลาหมึกหนวดหมา
ไม่ดัดฟันตอนไหนวะนี่ โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมไอ K2J นะครับวันนี้ผมจะมาตัดสินมีมนะครับก็เพจผมตอนนี้ครบ 300,000 แล้วนะครับผมก็จะมาทำกิจกรรมแจกเล็กๆน้อยๆนะครับถ้ามีมไหนที่ผมถูกใจที่สุดผมก็จะแจกไปเลยนะครับ
โอ้ย
1,801 เพชรนะครับวันนี้เราก็
มูล
มากับกรรมการอินดับนายนี่ซีเล็กแล้วใครอีกนี่มุมออนเหรอเอามุมออนไม่อยู่โอเคเอาแล้วซีเล็กหายคนดูเดี๋ยวตามก่อนไอ้ซีเล็ก
ผมออนอยู่ด้วย ไม่ แล้วกี่บาทนี่1,800เพชรนี่กี่บาท
500 500
โอ้ยรวยโพด
ธรรมดาอันนั้นเอา
แจกที 500
ตังค์มาจากที่ไหนนี่
ใต้คอมเมนต์เลย
ใต้คอมเมนต์
หายว่ะวุฒิมันหายว่ะ
G2G G2G 2 G
เดี๋ยวเราต้องดูความคิดเห็นทั้งหมดงี้หรอมันต้องเอายังไงทั้งหมดใช่ปะ
เออตั้งแต่6 วันก่อน กูแล้วปวดหัว
โอ้ โหดูแต่ละอันดิ
ไอ้นาย กูแล้วปวดหัวนอน
โอ้
พูดถึงกูไปนอนเลยแล้วกันง่วง
ไม่เอาดู
ฮะ
อ๋อ
ก่อนนี่
โทษ
มาดู
เฮ้ย
ใครถ่ายวะ
ไปเอามาแต่ไหนวะ
มันไม่เอามาตอนไหนนี่ใครถ่ายไว้
เออ
ไปเอามาแต่ไหนนี่
ตรงก็เปล่า
ไอ้ตรงเหรอ
เอ้ยผมโดนตอนไหนวะ
กูละปวดหัว อันนี้มันธรรมดาไป
นี่ยังไม่ผ่าน
คลิปอยู่เหรออัดคลิปอยู่เหรอ
นายโอเค
อันนี้เห็นเต็ม
เฮ้ยข้างล่างลุงเลิก
โอ้ โหยอมใจคนตัด
สุดว่ะ
ลุงสนับ
ก็
แก๊งลุงเริง
โอ้ทำมีมอะไรดีผมรักเด็กมันต้องฮาพรีเซนเตอร์ขายโจฟา
ผมรักเด็ก เออนี่
ช่วยหนูด้วย
ใช่
ปีเตอร์ขายโซฟา
ดูไหม
เฮ้ยชอบลุงเลิงว่ะชอบลุงเลิง
โอ้โห ถ้าผมก่อนกับพี่ไม่ต้อง ไม่หัวแหว่งด้วยนาย
มันสุดยอดจริงๆเด้อคนเรานี่ดูมันแต่
นึกว่าปอบ
เอาเราจะดูเราจะมาคัดเพราะพี่ก็เก็บไว้ในใจนะเพราะพี่ชอบอันไหน
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะตือตือไก่
ขอซูมดิเฮ้ย
ไอ้นี่พี่บาร์บีคอน
โอ้
ไอ้ก็
อะไรวะนี่
ไอ้นั่นเหรอวะผมรักเขาแทบตายแต่สุดท้ายไปได้แค่พี่น้อง
ราชาทุเรียน
นี่กูฮาจริง
ยังเฉยๆนี่ยังเฉยๆ
เนื้อหนึ่งเฮ้ยดูดิกดไลค์อ๋ออันนี้เฉยมันธรรมดาไปอุ้ย
ยีดอะไรซี
เมื่อไหร่ซี
เยส
พอยอะไรนี่
พอยจะมีใจ
เอ้ยเดี๋ยวจอคืออะไรอะจอโก้
คืออะไรอ่ะ
อันนี้เขาแต่งผมไม่ใส่
อ๋อ
อ๋อ
ทุเรียนยังมีหนามเมื่อไหร่ซีพอยคนงามจะมีใจ
ทำไมแต่งเหมือน จะ
ไม่ใช่
สุดยอดจริงๆเรื่องคนทำนี่
หาคิดคำคม
โอ้โหโอ้โห
อะไรอ่ะ
ว่างครับทำเล่น
โอ้ หนึ่งเลย ไปสอง
ก็ตึงเลยขอเท่ไหมล่ะ
อันนี้ยังชิวๆ
หมายถึงซีพอย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยมันทำได้ไงวะ
โอ้ สุดว่ะ
โอ้ เอ้ยมันทำกันได้ไงวะนี่เฮ้ยรูปนี้หล่อเด้อ
ไอ้กูงง
โอ
รูปนี้ห้ล่อแต่มันทำเป็นแบบนี้
หาทำ
เฮ้ยหนูเข้ามาสิจะพาไปดูเรียน
พาไปดูทุเรียน ยังเฉยๆรูปนี้ยังเฉยๆเอา
ได้เฉยอ่ะอันนี้ปกตินี่เฮ้ย
อันนี้โบเต็ม
โอ้
ไม่ลงทุนตัดด้วยนะเอาแปะ
โอ้เน้นแปะ
โอ้โหเด็ดแปะ
ในรูปหัวโล้น
ใช่
ในรูปหัวโล้นแต่ข้างๆมีผมกูงง
ก็คลิปอยู่ปะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เห็นเยอะ ไม่อยากคำธรรมดา
อ๋อธรรมดา
หล่อหล่อหล่ออยู่แล้วเฮ้ยโอ้อันนี้แบบ
จริงจริงจริง โอ้โห
โห โหไม่ใช่ Photoshop นะ
มงกุฎ
Paint ไอ้เหี้ย
เอาอ่านเอา ทุเรียนเสียโก้คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอโอเค
ครับ
โอ้โอ้
เฮ้ย
ไอ้ก็
โอ้
ไอ้โก้เซนเซอร์ ไอ้โก้ แพ็คละ150
รูปนี้ผมจำได้ผมเคยโพสต์โคตรนานคนแชร์เป็นร้อย หลุดจริงๆนะ
สุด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 
ได้มันต้องแต่โอ้โห โอ้โห ดูมาลงทุน
เพิ่งไปตัดต่อมาตอนกลางคืนข้างในจอ
ฟันเหลืองเตะ
โอ้ดูดิฟันเหลืองอ่อยเลย
สนใจทุเรียนไหมครับสดๆจากพม่า
โอ้
หนักนะดูที่มือดูที่มือรักนะที่พลอย
ดู โอ้
สักสักสักพี่พกสัก
สักสักอย่าสักอย่าสัก
สักรักนะสิปล่อยกู
โอ้โห นี่ธรรมดา
อันนี้ธรรมดา
ไม่
สโลแกนด้วย
อะไรอ่ะ
โอ้โห
แรปเปอร์แรปเปอร์
ร้านน้องโก้ สโลแกนทุเรียนโก้กินเสร็จขี้เละทุกร้าน
สุดสุดสุด
อะไรนี่
เฮ้ยผมต้อง โหพออะไรพบพอพานไม่ใช่เหรอ
พบก็เขียนผิดอีก
อันนี้ผมอันนี้ผม
พบผู้ต้องหาขโมยทุเรียน
เออ
พี่มากินทุเรียนบ้านพี่ไหม เฮ้ย
เฮ้ย อันนี้
เอเลี่ยน
อันนี้เด้อันนี้เด้
ไอ้เหี้ยรู้ว่าธานอส
เพลงอะติดหูแต่พี่โกดโอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่นะ
เพลงอะติดหู
เฮ้ยถึงไหนเฮ้ย
เฮ้ยนักกล้าม
เฮ้ย ไอ้เหี้ยยกทุเรียน
อร่อยสูสีกันนี่แหละนี่ สูสีจริงเด้อ
สุดสุดสุด
ไปต่อไปต่อไปต่อ
โอ้โห มันไม่มีอันลั่นๆเลยเหรอวะนี่ โอ้นี่ธรรมดาว่ะ
เออ
แบบติดเลยอ่ะติดเลยอ่ะเออแบบ
มันต้องมีอันลั่นๆนี่
เห็นปุ๊บแล้วลั่นเลย
ของตัวโยนอ่ะของตัวโยนอ่ะ
กูจะกินมือ
<laughs> เอาแบบของตัวโยนของตัวโยน
โอ้โหอันนี้ธรรมดานี่มีคนแต่งนานแล้วนี่
โอ้โหอันนี้ ไม่ ไม่ถ้าเจอแรกๆอะฮะอันนี้เรา
มีนานแล้วมีนานแล้ว
ใช่
เพิ่งเจอ
เออ
เราเจอบ่อยแล้วไม่
หนังอะไรนี่
มามิ
เรื่องอะไรนี่ไอ้นาย
สาวโก้วัย20สาวโก้ สาวโก้โจวัย20ใช้ชีวิตกับชายคนทั้งสี่ในบ้านเดียวกันล่าสุดตั้งท้องทุกคนพร้อมเลี้ยงดู สาวโก้โจวัย20
อะไรหนังไอ้นี่ ผมว่าคนดูน่า
เออหนังอะไรวะ
ไอ้นี่ไง
จะคุ้นนะนี่คนดูน่าจะคุ้นนะนี่
ไม่ ที่อันนี้เรื่องไอ้นี่ เห็นไหม
หาพ่อ
เซนเซอร์เซนเซอร์
แล้วไม่โดนแบนเหรอโก้คนเนี้ยทำไมกูโดนวะเดือนหนึ่ง
เซนเซอร์ เซนเซอร์ เซนเซอร์
เออวะ
เออ
ไอ้ก็จำไก่
ไอ้นายเซนเซอร์เด้อเซนเซอร์
ไอ้ต้อง
อู้
เซนเซอร์ด่วน
โอ้ดูดิยอมใจจริงๆอะไรนี่
โอ้ยกดไปเป็น เฮ้ยอะไรดิ ใครนี่
อะไรวะ
ต้องให้สอน
มันน่าจะเป็นใครสักอย่างมันน่าจะเป็นคนดังคนหนึ่ง
ใน TikTok
อ๋อไอ้นั่นไง
ใน TikTok คนนั้นไง
ที่เขา
อ๋อที่เขาแบบสอนปะที่เขาสอนปะ
ที่เป็นคน
เออสอนที่เขาสอนใช่ใช่ใช่
อันนี้อะไรเอ้ย
อะไร
เฮียโก้คนกินตายคนขายรอด
ข้างล่างอะไรอะข้างล่างเอ้ยกูนึกว่ากูเอ้ย
เฮ้ย อันนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ยอะไร
เฮ้ยพี่ตั้ม
ใช่เหรอวะไม่ใช่
เคทูเจ คนเคทูเจฟิวตันฟิวชั่นไทนี่
ไอโก้นายโก้พี่ นายโก้
น่าจะตอน
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้นาย
สุดยอด
ไอ้นายมาทำอะไรอะ
เฮ้ยทำไมอันนี้มันสุดยอดจังวะ
สอนรามไหมพี่บุ๊ค
เฮ้ยทำไมสุดยอดจังวะนี่อันนี้ โอ้ อ่านต่อไปครับทุกคน ไอ้นาย
K2J อะไรนี่
เออเนี่ยใครวะ
เป็นแอป
ใครวะ
ไอโก้นี่แหละมันแต่งได้
มันไม่มีแบบปุ้งป้างอ่ะ
เป็นแอปเป็นแอป ไม่
แล้วข้างล่างอะไรผีปอบ
โอ้โหนาฬิกาไอ้นายดูจอ
คอดำ คอคาร์บอน
ดูจอดิ
เฮ้ยหมา
วัยรุ่นกระป๋องก็กระป๋อง
เฮ้ย ดูคอพี่บุ๊ค โอ้โห
กูรอบหมิ่นหม้อ
สุดยอด
มึงอาบน้ำ เฮ้ยข้างล่างปลาหมึก ปลาหมึกหนวดหมา
ไม่ดัดฟันตอนไหนวะนี่
โอ้หาทำจริงนะคนมันเก่งจริงๆ
ผมทำอุปกรณ์
ดูใต้ดิดูข้างล่างดินี่
<chuckles>
อะไรนี่
ไอ้สอนราม ตูดโผล่ มันไปเอารูปมาจากไหนไม่รู้สอนรามตูดโผล่
ตอนเล่นน้ำไงตอนเล่นน้ำไง โอ้ราชา อะไรนี่
ถือปืนถือปืน
ทุเรียนมันราคาแพงอะหันมารักที่พ่อแทนได้ปะ สุดยอด
ไปอีก ไอ้ก็ดูปังโอ้โหพี่บุ๊ค
ที่กูอยู่อ่ะเขาเรียกกุฏิแต่ถ้ามึงอยากไปสุคติก็มาดิ สุดยอดจริงๆนะไอ้นาย
ก็เอาปืน
ไอ้นาย เฮ้ย
เฮ้ย โก้ลุงเฟี้ยวไหม
กูตัวใครตัวมันเด้อ มันไม่มีอันลั่นเลยนี่
อุ้ยยังโก้อะไรนี่
โอ้โห เอาแม่พอโก้แหมพอโก้ลงอ่างแม่มาแล้วลูกฮะเขาเขียนอะไรวะ
แม่พ่อโก้ลงอ่าง
อ๋อ
โอ้ยทุเรียน
ซื้อใหม่จ้าน้องซ่า วันวานเลยนี่
หวาน หาลั่นดิ
โอ้โห
ทุเรียนหน่อย
อะไรนี่ไม่มีอันลั่นเลยนี่โอ้ อะไร
ไอ้โก้เป็นผู้หญิง
เดี๋ยวนี้หนุ่มพีเอสก็ทำเล่นหนัง ภาพยนตร์ไอ้นายมีมึงด้วยนาย
เออ
ใครวะ
ขยับจอก่อน
เฮ้ย ไม่กู จะบอกสายล่างมันคือไอ้ลาย
มีเพนด้า
สายล่างที่กูหาจริง
เด็กช่างอะไรนี่มันต้องแบบแต่งอาหารดิ
ไอ้ก็ดูคลิปที่เขาคลิปเกี่ยวกับมึงเปล่าเพื่อ
ไอ้เนี่ยเหรอ เฮ้ยนาคอม
ต้องให้สอนคลิปแรกครับพี่โก้สอน
อ๋อ
อ๋อ
ยิงไง
อ๋ออ๋อที่ยิง
อ๋อยิงเอาง่ายกว่าไม่ต้องยิงหัวพี่
อ๋อ
เออไม่ต้องยิงหัว
ฟุกเออ
อ๋อ
อุ้ยข้างล่าง
เออได้คิดแล้วคิดได้เรื่องกับพี่ กูปวดหัวกับแต่ละคน ไอ้นาย
ใครนี่
จ้า ไอ้วุฒ
<laughs> ไอ้วุฒิทำงาน
เกือบตายด้วยลำ
เกือบตายทุกลำไอ้
เกือบตาย ดิเล็กแอร์ไลน์เกือบตายทุกลำ
เสียเงินเป็นแสนเสียก็ไม่ได้จับ
ละเขา
แล้วเขาแทบตายสุดท้ายไปได้
รักเขาจะตายสุดท้าย คนทำคลิป
โอ้ไม่มีอันลั่นเลยนี่ อะไรนี่
เออ
จะหมดแล้วเด้อ
เฮ้ยไอ้นายดูจอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> อีดิตอีดิต
โอ
เอ้ยทรงอะไรดูทรงดิ
้
ทรงผมอะไรอะ <laughs> นายขยงจ้ง
โอ้ เอาหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาพี่ว่าไหนนี่
ว่าอันแรกที่มึงเป็นคนแก่อะ
เออ
อันไหนอ่ะ
จริงอันนั้นหาจริง
อันนั้นน่ะแปลกอันนั้นน่ะแปลก
ไอ้ตาปูดอะไอ้ตาปูดอะดูขยันตั้งใจตัดจริงนะ
แกสูบบุหรี่นั่นน่ะ
นั่นนี่
แกหลง
เหี้ยหลง เหี้ยหลงตาปูด
จริงนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ
อันนี้หาอันนี้หา
add น้องเข้าไปนะครับชื่ออะไรทิติพงศ์นะครับเดี๋ยวผมจะ add ไปนะครับทุกคนก็น้องคนนี้นะครับก็ความคิดโดยรวมนะครับก็โหวตเป็นน้องคนนี้ครับผมก็จะให้น้องคนนี้นะครับโอเคครับทุกคน ก็สำหรับคลิปมีมนะครับถ้าอยากให้มีนะครับกดไลค์มานะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับฝากอย่าลืมไปติดตามอินดาฟแล้วก็นายนี่เนี่ยครับตอนนี้นายนี่ช่องบินนะครับตอนนี้นายนี่ช่องบินนะครับนี่
เพจ ไปเพจก่อน
เดี๋ยวผมให้ดูเพจก่อนเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจให้แล้วกันอ่ะนี่เพจนายนี่นะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
โปรโมทไป สวัสดีครับ